เป็นลูกค้าโค้วยู่ฮะทั้งทีก็ต้องมีอะไรพิเศษพิเศษมาฝากกันแน่นอนค่ะ บอกเลยว่าวันนี้นะคะพิเศษมากเราพาลูกค้าไปทำกิจกรรมโค้ด Special Thanks ค่ะ เป็นกิจกรรมดีๆนะคะ ที่ทางโค้วยู่ฮะอิซูซุของเรานะคะ ได้มอบให้คุณลูกค้าค่ะ ลูกค้าที่ออกรถกับเราไปนะคะ ทุกๆคนนะคะ มีโอกาสที่จะได้มีกิจกรรมดีๆ แบบนี้ตลอดนะคะสำหรับใครที่สนใจแคมเปญดีๆ แบบนี้ กิจกรรมดีๆ แบบนี้นะคะ ก็ทักมาสอบถามรายละเอียดกับฟ้าได้ตลอดเลยนะคะ ฟ้ายินดีดูแลมากๆเลยค่ะ เป็นลูกค้าของเราเราจะดูแลให้ดีที่สุดแน่นอนค่ะ วันนี้เราพาลูกค้ามาเที่ยวที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ เช็คอินที่วัดชัยวัฒนารามนะคะ ลูกค้าอยากเยี่ยมชมโบราณสถานที่จังหวัดอยุธยานะคะ เราก็พามาค่ะ เสร็จจากนั้นเราก็พาลูกค้ามาทำกิจกรรมที่ปางช้างอยุธยานะคะ มีให้อาหารช้างมีขี่ช้างนะคะสำหรับวันนี้ลูกค้าอยากขี่ช้างเราก็จัดให้ค่ะทุกคน